เธอเล่นสายอะไรล่ะ
อยู่เล่น
อ๋อโอเค
จ้า
ไม่เป็นไรฉันช่วยลุมยิงยิงให้มันตายไปสักคน
โอ้ว้าวโอ้ว้าวซัด
เออ carry กูไม่
เพลงเกาหลีเหรอ
โฟกูจัง ไม่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงเกาหลีเพลงนิกกี้มินาช
อืม
ออกอันนี้มาเลย
เอานะคะ เอาไหมคะ
เมื่อกี้ skill หนึ่งฉันโดนก็มองไม่เห็น
โดน
ออกแทงนั่นกูว่าแล้ว
นัด minion ไม่ตายเลยเป็นไรไม่รู้
ร้อยไปหมดเลย
เออ
อาเดิมบา
จะเป็นเพราะไม่ได้เล่นนาน
อาดูกิบัชิต
เล็ง minion
มาดิมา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 
mana มันหมด
เป็นไงล่ะกูรู้ขาก่อนตายเหี้ย
สวยมากทับมันได้คิวไม่เป็นไร
มึงก็อยู่อย่างนั้นไปตลอด
อีกไนท์ฮิว
กลัวไอ้สัตว์
พระทัดอยู่กลาง
ก็กล้าหน่อยมันก็ได้คิวกูแล้ว
นะ
ว่าจะก็กล้าหน่อยก็ได้คิว
กูว่าแล้ว
โอ้ย
กูว่าแล้วพี่ชูต้องโดน จังหวะมุมนี้
ไม่ถึง
ล่างหายคู่นะ โอเค หายแค่มอร์กาน่า ข้างล่างหายแค่มอร์กาน่ากลัวอ้อมหลังมาจัง คงไม่มัง
เออมา
มอร์กาน่ามาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ยตีช้าไปหน่อย
มันหกแล้ว
มันชอบใช้ skill มันเท skill หมดตลอดเลย
skill
มอร์กาน่ากำลังไปกลางฉันไปด้วย ฉันมี ulti ฉันมี ulti
เป็นสายเท skill
เข้าใกล้ระยะไม่ได้นะพี่ชูอีกสมิลามันเอาแน่มาดีไม่ดีมันแฟดใส่ด้วย ฉันมี ulti อยู่ ฉันมี ulti อยู่ ระวัง Black Shield ก็พอ เฮ้ยโดนมินโดนลูกกระจอก
หนีรอดอยู่ใครหนีรอดไหมหนีรอดตำรวจปะสวย
ทำอะไรอ่ะทำอะไรแปดใช่ไหมพี่เพชร
โอ้ เตะไปเลย โอ้ skill ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยอันตีมาไวใช่ไหม โดน
โอ้ย
เกมนี้
teleport
เลยเฮีย
ตัวอะไรอ่ะ เอา
ปล่อยเอ็ดปล่อยเอ็ดใส่ปล่อยเอ็ด โอ้ต่อ
กูไม่สู้ในมองหรอกเพราะกูรู้ไอ้เหี้ยสายเทจากเมือง
มอร์กาน่าหายนะ
นี่ไง
พี่ชูระวังเดี๋ยวฉันไปวาดให้อย่าเพิ่งอย่าลึกนะ
สายเทจากเมืองอะ สายเทจากเมืองอะ
เนี่ยสายเทรดไงนี่คือสายเทรด
มอร์กาน่ากลางโอเค ฉันมีเอ็กซอร์อยู่ฉันมีเอ็กซอร์อยู่
เดี๋ยวรอบนี้กูเชี่ยปุ๊บบินชนะ
ไปดันเลยไปดันเลยดันเลยถ้าไปกลางขนาดนั้น
หลบ เฮ้ยกำลังดู
มันก็ดึงร่างได้ถึงผมชนะเลยนะ เฮ้ยอย่างนี้ เด็กขาดทางเอก
แป๊บนึงนะฉันเคลียร์วาดก่อน
เฮ้ย ลองโชว์หน่อยดิ อินิตี้
ไม่ก็เล่นไอบอล
พี่ชูระวังมันไหลนะ
พี่ไอบอล เอาสู้อย่างมันโดยเฉพาะ
ซูมได้เลยซูม
มานาไม่มีซูมมานาไม่มี สวย
นี่เลยซูมนี่คือนี่คนซูมพี่ดูนี่คือคนซูม
เดี๋ยวช่วยตี เพราะว่ามาวิญญาณอะ
เอาแฟด
กูถามจริงมึงเป็นที่อะไรกับคุณไปป้าไป
โอ้ย
มอร์กาน่าวนกลางไม่หยุดเลยไปแล้ว
ไหน
ฉันบอกแล้วนะว่ามันไป
ไม่เป็นไรพี่คือปล่อยให้มันมากลางแล้วถ้าพี่เกิดหนูก็โอเคอะเพราะยังไงเดี๋ยวหนูก็เกิดได้
ขอโทษจ้าไม่ได้ตีด้วยกู
ยังไม่ แต่มอร์กาน่าติดแล้ว
อะไรตัดออกพื้นผมครับพี่
ขอบคุณครับพี่
คุณสำหรับล็อกช่วย
โอ้ เสียดายอ่ะ
อ้วน เดี๋ยวเขา
มันก็ชนหนูอยู่
ตาย มอร์กาน่ามาพอดี มอร์กาน่าก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละ
มอร์กาน่า
มันมืดด้วยอ่ะไม่มีวอร์ด
อะไรอีดอก
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเวนเอ้ย
กูตายไหมไม่ตายอีเหี้ยยังไม่แรง มอร์กาน่าแฟดแล้วนะ
เอาดิ โอ้อันตีโอ้ย พัด
โอ้ ไม่ไหวอะพี่เอ้ย
จบแล้วกู
มันเกิดจนแบบเราหยุดมันไม่อยู่แล้วไง
ตรงกลางจะตายแล้วซูมก็ตาย
ก็เมื่อกี้มันอันตี
น่าจะกลับแล้ว
เฮ้ย เลดต้องยื้อเลดอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลดเล่นไม่ได้หรอก ไว้อะไร แต่กูก็ออกไอบอลทำไอ้เหี้ย
เหมือนเก่งเลยแบบ
ไอ้สัตว์ มึงโดนแน่ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแรก
Toxic เวอร์
เอาดิกลัวไหมล่ะ
ปากดีจังเนาะ
โอ้ยแหลกอีสัตว์เอาอีกแล้ว มาแล้วจ้า
ดู มอร์กาน่ารำคาญอ่ะไม่ได้เลยนะรำคาญมอร์กาน่าตัวเดียว พัดรอบมอร์กาน่าก่อนเลยก็ได้ถ้ามีจังหวะ
โอ้แรงเวอร์ ไหวว่ะ
เล่นยากละ
แบบนี้ก็เตรียมอมตีนเลยออดขอให้แก้แบนได้เลยนะ
มาแล้วเอาไหม
ก็ได้อยู่นี่
โอเคมันจ่ายก็ปล่อยแล้ว
รอดอยู่มั้ง
เอาเดี๋ยว
โอเค เฮ้ย ตาย ตาย คอมโบกันดีโคตร
แหละ
เดี๋ยวดู
เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
คือเลือดน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะแบบอันนี้นะที่มันเนี่ย
พอมันอันติก็พอจบ
สวัสดีเพื่อน
ไม่โดนก็พอจบกดโค้ดนี่ คน teleport
โอ้ เขาลิ
มังกรเกิดด้วย
อะไร
ไว้
ตลกไหมอะ อากาลิ teleport แล้ว บนมัน ulti แล้ว
เรียบร้อย ไว้เว็บไม่ไหว ไว้
แป๊บนึงพี่ชูกำลังจะโดน สวยมากพี่ชู
จะหลับ
โอ้ยไม่ตีต่อแล้ว
สวย
ทำไมเพชรไม่เข้าเมื่อกี้
หนูไม่ใช่
ต้องรอระยะของฉันเข้าไปตายแง่
อ๋อ
ก็หมายถึงเพชร
ยิงเอาหมดอีดอกเอส น่าจะไม่ตายหรอกมั้ง ฝั่งนู้นปากดีมากเดี๋ยวก็รู้ค่ะถ้ากูเกิดอะนะ
เนี่ยเงินหนูอะตอนเนี้ย
โอ้ยซินเตอร์แมร์อีเหี้ย
เดียว
ใช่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 
เราไปครับ
โอ้
สวยมาก เดี๋ยว
โอ้หลุดไม่ทันเลยว่ะ
ไม่
ไม่หลุด
คือตายแล้วอะ คือโดนล็อกเท่ากับตายเลย
ออกกันหน้าแฟด
มันจะดักแล้วเนี่ย มันมีคนเอามาในป่า
ไอ้เหี้ยเจเจสแปมบ้าง โดนปะ
คาทัดยานตีนะ
น่าจะยังครูดาวยังไม่มา81 stack ละ มา อันติ10วินเสีย อากาลีอยู่ข้างบน
เอากาลีไหม
ก็ให้เป๊ปจับเฮ้ยมัน skill 3ไปแล้ว อันติพี่ชูมให้มองเห็น
ให้มัน
บอลลอนยังอยู่
โอเค
ป่าอยู่ล่าง
ได้
มีอันตินะ มอร์กาน่าไม่มีแฟดมีพร้อมฉัน
มันจะเอาป่าไปหมดแล้วนะ
อือฮึ
ป่าตัดอะ
ใช่มันอยู่ฟาร์มอยู่ล่าง
มันฟาร์มล่างล่าสุด
มันเอาไปหมดเลยที่เนี่ย
อันนี้อยู่บนทินแมร์อยู่บน
ถ้ามันจะไม่ให้เขาเล่นมันก็ไม่ให้เล่นเลยอะ
บอกเลยอย่าเอาหมด
เฮ้ยในใจหายรวบไปละ
มอร์กาน่าอยู่ข้างบน
เลยเด็กแล้วอ่ะ
แฟดแฟดแฟดมันแฟดมันแฟด
ไอ้เว้ยไอ้นิ้วไอ้นิ้วกูสองนิ้วไอ้นิ้ว นิ้วมึงมีบายไอ้นิ้ว
ทินแมร์แฟด
เฮ้ย ไหน
เออตัวนั้นก่อนก็ได้ สวยยพัฒน์
น้อง พี่ยังไม่ได้เขียน
ทินแมร์แฟดไปแล้ว มีอันตีอยู่ฉันมีอันตีอยู่แต่ฉันยังไม่เกิดนะ8วิเลย8วิเลย8วิฉันเกิด5วิฉันเกิด4วิฉันเกิดมอร์กาน่ามีซอนย่าอย่าล้วงมอร์กาน่าก่อนฉันเกิดแล้ว เทนแมร์แฟดค่ะอีเหี้ยใส่กูนี่แหละ
ใส่โค้ดพี่
กำลังไปช่วยมังกรวิ่งอยู่
นำไปสายดันป้อมเนอะ
เทมามาเทมาก็สวยตอนนี้
ไม่มีแฟนไม่มีโค้ด
ไม่มีอันตีด้วย
เพชรเสร็จเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใกล้ๆนี่นี่
ไอ้เพชรนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยได้เอ้า
แบ็คคิวอีสัตว์
ดาเมจไม่พอ
อากาลิ
โอ้ยล็อก
มังกรมังกรพอดีมังกรพอดี
มังกรเกิดพอดี กำลังไปเกิดของมังกรสิ
มันตีดอกไม้มาไม่รู้ใครอ่ะ
มอร์กาน่า เพราะว่าป่ามันยังไม่เกิดที่นาแม่ตอนนี้อันติก็ยังไม่มา
น้องเล่นดีมาก
เมื่อกี้พี่เพชรแบบดึงร่างกลับมา
คือกินตามแต่
มันหมดเวลาพอดี
หมดเวลาพอดีใช่ไหม
ทำไมรู้สึกเพลงรู้สึกเป็นคน
แม่งยังไม่ตายงง
เออไอ้เหี้ย กูบอกโมโหไอ้เหี้ยกลัว
แล้ว
ตีมังกรไปก็ได้ไปถ้างั้นอะ
เป๊ปเข้ามากรกันอยู่
ไม่เป็นไร
แตกหรือเปล่าแตก
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยซินนาแมดันบ้าน
เราเก็บสแตทเราพี่แตก เก็บสแตทดี หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
หมดแล้ว
ทำตัวตลกอะไรอีดอก มังกรบาลอนอะไรไหมเอ้ย
สั่ง
อีนี่อติเข้ามาอีเหี้ย
กินเลยเหี้ย
ปฏิหารปึ๊บแล้วสกิลเพียง
โอ้ย กูก็ยืนตีมันป้อมปืนเลยแฟดมีไม่แฟดอีสัตว์ด่าตัวเอง
แต่น่ารักมาก
อีนี่กดอันติอีดอก
เริ่ม ง่วงๆแล้วมั้ง ตาลอยแล้ว เล่นแบบตาลอย
เมา
กิน
อยู่อัพปีอัพเป็นไฟอันเตอร์ตึ๊ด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 อัน
เมายา ภูมิแพ้อะ
ไม่พี่สุดๆอ่ะคือน้องผู้หญิงที่ใส่แว่น
เทนแมอยู่ข้างบน
ที่แม่
เอาไหมล่ะอีดอก
มันจะไล่หวนมาสวยมันจะไล่หวนมาสวย
เอาไหมล่ะ น่าจะมีโกด
ดูอุ้ย
ก็ตายอ่ะมึงก็ตายอ่ะมึงก็ตายอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
ตองมาเสียสองพี่ อากาลิด้วย
เราเสียแค่หนึ่งเอง
อากาลิตัวล้วงตายละ
คาทัดฟาร์มอยู่มันจะอันติไงประเด็นอะ
เออมันเหมือนจริงๆนะ
กลัวมันเกิดแล้วมันมาอันติใส่สักคนอะไรเงี้ยก็เจ็บมากละ
พอมันจะดันล่าง
ว้ายบอกกันหน้าดักหลังกูด้วย
กดโก้อยู่นี่ดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่มีมอร์กาน่าในนี้ไม่มีแบ็กชิล
เท่ๆเดินมา
อ้ายมันกดเงามา แบ็คคิวอีสัตว์เอ้ย
แอบเข้าไปกินเมื่อกี้
ไม่นะ
กลับบ้านก่อนดีก่อนดีก่อนดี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 
มีอันติ 4วิเราดันไม่ขึ้นนะไม่ใช่เลยหรอกมังกรกำลังมา
เป็นแรงน้อยเฉย
ดีอยู่ที่ชุดไปดันกลางให้ได้ ได้ดันขึ้นอยู่
ป้อมล่างตีทีเดียวก็แตก
เอาดิเอาดิ
อือหือ
อันยาก อันตีอีกแล้วอันโดนนั่นน่ะเอาไม่โดนเหรอ
ไปมัง
โดน
ครับ
แต่มันหลุดเร็ว
โอ้
ไปเอามังกรก่อนนะ
สวย
อยากได้บาลอนว่ะ
ไม่รู้
เอาล่างธนาแมตีบัตร
เอ้ย
เว้ย
นิดเดียว
โอเคโอเคโอเคงั้นเอามังกรกันต่อ พี่ชูดันล่างมา
โอ้
จะเล่นสาย damage รอบนี้ไม่ต้องกลัว
ไม่นะพี่ เออ
ป่าโคตรแรงเลยเดี๋ยวพี่ออกกันเวทกันเดี๋ยวจะ
ผ่านเฟรม
เฮ้ยพี่ออกไอ้นี่เลยเดี๋ยว
อย่าพัดจะ บวกกันแล้วหรอ
ดาเมจ
ทำไมไม่เอาเอา
สวยสวยสวยฉันตีอยู่ฉันตีอยู่ฉันตีอยู่แกจะตีก็ตีเอาฉันเป็น
ตาย
support ที่ตีมังกรได้
ตีไหวใช่ไหม
เออ
ไหวไหวสบายฉัน
ฉันจะเอาป้อมล่างฉันเอาป้อมล่าง
บาลอนต่อได้นะ เป๊ปไปบาลอนเลยไปบาลอนกับป่าไปบาลอนกับป่าสองคนเลยไปบาลอนกับป่าสองคนเลยไปเลยไปเลยไปเลย
วันเบา
พาราติ
เฮ้ยพี่ผมไม่มี
พาราติ พันสมมงกุฎแล้วติ
กูเบื่อไอ้ตรงที่จักกล้องแม่งไอ้นี่ด้วย
ๆทีละแมน่าจะมาล่างเดี๋ยวรอให้เอาบาลอนไป
กำลังไปบาลอนกำลังไปบาลอนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ตอนนี้ฉันตี700อะระยะ
ยังไงจะคอมเมนต์แล้วบ้างของปีไป
ไปละน่าจะมาแล้วแหละเทเลแม
มอร์กาน่าไปข้างล่างแสดงว่าไม่มีใครรู้ว่าอยู่บาลอน
1,500
ฉันช่วยตีฉันช่วยตีแป๊บนึง
ไอ้ที
กำลังไปกำลังไป
เอ้ยกูติดตรงนี้ก็ตีได้เอาช่างแม่งเหยเชี่ย
ทีละแมอยู่กลาง
เอาสิมังกรพวกกูมังกรดี4ตัวนะคะ
เอ้ากูหาย
เดี๋ยวให้กูชนะแล้วกันนะกูจะบอกให้
จะพิมพ์ easy เลย แต่ damage น้อยแต่พิมพ์ easy
ถ้าเล่นกากอย่าปากดีเดี๋ยว ทีเดแม่ยังไม่ขึ้นของกันจะเล่นดันอย่างเดียวจะเล่นคีอย่างเดียวไม่ออกของกันซีซีอันติของมาสฮา
เดี๋ยว
ฉันเริ่มตุมแรงละขาดชิ้นเดียว
ออกสปิ เดี๋ยวออกสปิริตกับฟอร์เซนฮาร์ดเดี๋ยวออกฟอร์เซนฮาร์ดให้
ไม่ตีไม่ต้องก็ได้ออกเป็นอย่างนี้แทน
ฉันไปช่วยเยพัทก่อนเยพัทจะโดนตรงเลส
อะไรนะแป๊บ
ฟอร์มเนเจอร์ออกเป็นฟอร์มเนเจอร์
ไม่มีคนอยู่นะ
เนเจอร์
ฉันอยู่ฉันอยู่ฉันอยู่
มันลดดาเมจเวทด้วย
ไอ้นี่
อากาลีไป
จอมาฮิวเพิ่มไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะมอกันหน้าข้างหลังมอกันหน้าข้างหลัง
มันก็น่าตามหลังมันก็น่าตามหลัง
แบ็กชิวไปแล้ว
ตุ่มเลย
อย่านะคะอีดอกทอง จะ
เฮ้ยก็มีหลัง
ล่างล่าง
เอาไปเอา
เราดันต่อก็ได้เราก็ไปกันคนเดียวก็พอเราจะแห่อะไรไปเยอะแยะอีดอก เป๊ปคนเดียวก็เอาอยู่
แบบว่า
เคลียร์คลิปแล้วก็
มันไม่ได้กันเวทใช่ไหม
มันไม่ได้กัน
มันออกกันมันออกชีวิตได้จัง
ไม่เจ็บหรอไอ้เหี้ยมึงอะ
ตายตายแล้ว เออ
โอ้ยเจ็บดิ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ไม่มีตูมอ่ะ
ตายปะวะไม่ตายไม่ตายอุ้ยตายเหรอ ตาย
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ช่วยหน่อย
มาแล้วพี่แจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย ว้าว
อีควาย
ไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามั่นค่ะอีควายหน้าเหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยแพ้ลุมแพ้
ปล่อยเอใส่
มึงรู้ไหมเจนน่าจุกยิงอ่ะอีดอกงงไปเลยดิ
วิ่งไล่ปล่อยเอเลย
มั่นอยากจะเข้าหมั่นไส้กูดิเล่นโง่เหมือนหมาเนี่ย
ดัน
ดันไปเลยดันไปเลยมันมีแค่ซามิหลาซามิหลามี QSS แล้วนะเป๊ป
นะจ๊ะ
แต่โดนพิษเจ็บอยู่ดีนะคะ
โดนพิษมันก็สโลว์อ่ะเดินเดินถ้ามันสไลด์มาแล้วก็เดินสวนทางมากับมันอ่ะ
อ๋อมอร์กาน่ากำลังมาหาเป๊ปนะ
พิษแต่เอ้าพิษโดนมินเนี่ยน
ไม่เป็นไร ตาย
เฮ้ยสวย
ตายอยู่แล้วตายอยู่แล้ว
ติดพิษตาย
สวยชูชู
กูไม่เห็นอะไรเลย
เออระเหยจริงอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กูเบลอร์มากเลยกูเมายาเนี้ยยาภูมิแพ้อ่ะ มันเบลอเบลอง่วงนอน
กลับบ้านทันค่ะ กลับบ้านทันค่ะ กลับบ้านทันจริงๆอาตีฮาเกือบแตก
โอ้ย
ตัวนี้ชัวร์
ฉันเบลอร์น่าจะไม่ไหวแล้วเล่นไม่ไหวแล้ว ยืนซูมข้างหลังเอาแล้วกัน
อิชูอยากพักแล้ว
อีเทนแมนมีโกดแล้วเอากูแน่
แล้วเสือกมาเป็นภูมิแพ้วันนี้ด้วยนะ
นั่นไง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 
ไหวกูดิเฮียสักตั้งกับมึงอะมึงกับกู
แกระวังนะมันตีแรงมากเลยนะคีอ่ะอ๋อแกออกกันคีแล้วนี่ ฉันมีอันตีอยู่ยายเพชรยายพัด อุ้ยแกแรงนะ
เรียก เรียกพัน
มาดิมาดิมาดิ
หมดอติยัง
เรียก
หมดแล้วหมดแล้วอ่ะมังกรมังกรมังกรเฮ้ยมอร์กาน่า
เรียกหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าโดนฉันอยู่
จิ้มอีกทีหนึ่งพี่
มังกรดิงสี่ตัวเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยมึงก็พยายามเอากูให้ได้แล้วไอ้อาคารินะ
มังกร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 สาวมังกรสาว
ต้องไปเอากันนะเดี๋ยวหนู teleport ลง
ได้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 ให้เป๊ปตามมาให้เป๊ปกันบ้าน
คุณไปอยู่บ้านก็ได้คุณไปอยู่บ้านได้
พี่ชูสูบอีนี่ดิฉันมีอันตีอยู่
นี่ถ้าไม่ติว่าเจอไม่มีถ้าไม่ติว่ามีอาคารินี่
เฮ้ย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 
เก็บไปก่อนเลยก็ได้ไม่เป็นไรเลย
มันไม่มีแฟดนี่
ไหว
ไปไหนแล้วไม่
ตอนนี้ skill คือดอกละ800อู้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ยังไม่
กูยิงได้นะอีดอก เป็นไงล่ะกูยิงนะคะ
ไหวกันไหมน่ะ
ไหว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 พี่ชูฉันสวยไหมล่ะ
สวย
เป๊ปไหวไหมเป๊ปไหวไหม
ไหวไหวสบายสบายสบายเลย
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้แป๊บนึง สวยมากเยพัดกูยิงอีเหี้ยนี่เองกูยิงอีเหี้ยนี่เองกูยิงอีเหี้ยนี่เอง
ไม่ไหวแล้วพี่เต้น
กูกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านเองกูกลับบ้านเองกันตีมังกรหน่อยขอคนตีมังกรหน่อยเหี้ย
มันตายแล้วมันตายแล้วหรือเปล่าวะ ไม่ตาย
เราสู้เทเลแมนไม่ได้ฉันไม่กลับแล้ว
ฉันสู้ได้หยุดอีแก่นั่นน่ะมานี่
มันกลับแล้วมันกลับแล้วอยู่อ้าวไม่กลับเหรอ
ดัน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 ฉันสู้มาได้ค่ะ
กลางไปเดี๋ยวไปยัดล่างให้
มันแฟดตัวแล้วพี่หมดละตรงนั้น มันแฟดโกละ
เป็นไงล่ะ อีสัตว์
damage เสร็จเล็บพิมพ์ไปดิ <laughs>
ชอบไหมล่ะอีควายกูบอกแล้ว late game เนี่ยมึงเจอกูสับ กูไม่ได้เล่นแทงเหมือนเกมเมื่อกี้นะคะกูบอกให้นะ
ลองพิมพ์ไปซิทำไมเงียบจัง
เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
มาลอนมาลอนหน่อย
ได้
กูจะตายอีกแล้ว
ฝั่งนู้นนี่น่าจะเริ่มโฟกัสนี่ละ
ชอบอยู่คนเดียวเว้ย ตอนแรกมันโฟกัสฉันมากเลย
โฟกัสที่ควรยิงนัดเดียวมันก็เกือบตายแล้วนะฝั่งมันอ่ะ
ไม่
มาแล้วมาแล้วมีเอ็กซอร์แป๊บหนึ่งถ้าจะมาต้องมาให้หมดต้องมี
ไหว ต้องรอต้องรอต้องรอ
อ่ามายัง
คนอื่นด้วย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไป
มันเห็นฉันแล้วมันเห็นฉันแล้ว
อ้าว
สวยมากพี่ชู อย่าตีบาลอนใครตีบาลอนน่ะ
อ้าวขอโทษขอโทษ
บาลอนตีฉันฆ่าคุณพี่ อุตส่าห์วิ่งอยู่ในหลุม
มือมัน auto มัน auto ไป
ตายหมดเลย
ไปหมดเลย
ตั้งแต่ในอารามแล้ว
จะตีฆ่าเพื่อนทำไมยัง
ไม่ฉันเบลอแกอย่าด่าฉันเลย
โห
เอ้ยทีตัวเองเบอร์แกอย่าด่า
นะ
ตั้งแต่ในอารามแล้ว
ฉันเลยจีผัวคือวีนช่ำ
ไปสามเลย
ผัวมันไม่มีเบอร์ผัวไม่ได้แดกยาอะไร
ฉันเวล18 แล้วนะฉันยิงได้นะ
แต่ ฉันกินยา
เอาเปล่าพัดไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้ มึงมานี่ดิมึงว่าใครไอ้สัตว์มึงกล้าว่าพี่ชายกูกับว่ากูเหรอ
กำลังรอ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ชายอะไรที่พี่สาว
สโลแล้วเอาดิอันติมึงอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิอันติมึงอ่ะ
เหี้ยอะไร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  เข้าเหรอ
บาลอนไหวไหมสองคนก็ตีได้นะจริงๆอ่ะ
ไปเลย
ธนาแมตีไหว
อุ้ยมันเกิดแล้วว่ะเอาไหวไหมอ่ะมันเกิดกันหมดแล้วว่ะ
อุ๊ยไปไหมไหม
มี
แป๊บนึงเป๊ปมีแมงกุจิเดี๋ยวยิงอันติไป
โอ้ล่างโคตรเบาไอ้เหี้ย
ไปอยู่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  เป๊ปโดน
ไปเป๊ปก่อน อากาลิ
โอเคตายแล้วตายแล้วหนึ่ง
ได้บางนะมันบาง
เอากูดิ เออเปลี่ยนทัน
ไม่นะ
โอ้ ไม่นะ
ไม่นะ
ไป โป้งโอ้เจ็บนะ
กำลังไปกำลังไปแม่เอาเลย
กำลังตามไปแม่เอ้ย
สวย
เป็นไงเนี่ยอีสัตว์ดันล่างดันต่อดันต่อพี่ชูจะเอามันหรอไปดันเถอะ
กำลังครับ
อันนี้เหมือนแขนอันนี้เหมือนแขนอะ
ชูบาเลิกแค้นมาก
หรือเราจะตีบาลอนไหมล่ะเราตีได้นะ
ไปตีดิไปตีดิ
มามามา
ให้ตัวแทนค่ะเพนไปเปิดแทงแล้วตอนนี้
มันเหลือแค่สอง
เล่นโดต้าไหมวันนี้
เล่นแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งกำลังตึง
ต้องแทงอ่ะ
ตึง
ได้งั้นโอไปล้างหีก่อน
อย่าให้ลาดได้เด็ดขาด
รอบนี้
ไม่มีใครมี teleport
ไม่แทงไม่ได้อ่ะจริงนะรอบนี้ไม่แทงไม่ได้เล่นอ่ะ
ดีแล้วพี่แทงผมจะได้ยืนง่ายๆหน่อย
โอ้กูไม่ทันได้แทงกันน้องเอ้ย มาดิ
กูตีเองมันเฮียอะไรอีสัตว์
เอ้ยสัตว์เจ็ดแม่
ไม่เกิด
อ้าว หยุดเล่น
ได้อยู่ได้อยู่ได้
อะไรอะไร
มึงหยุดเล่น
อยู่
อะไรกู
กับกูเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่ชู
มาเราด้วยไม่นะไม่นะชุแล้ว มาดิตีกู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 ดิ
เออตีดิตีดิตีดิ
ตีกูดิตีกูดิตีกูดิตีกูเลยตีกูเลยตีกูเลยไอ้ควายตีกูเลยเหี้ยเด็กโง่
บาลอนกว่าจะได้อีดอกว่ามาตายค่ะ
ตีอยู่ดิเด็กโง่
เห็นมันสนุก
ตีไม่เข้า
ตอนนี้มันสนุกจัด
กูออกกอกเกิดเลยแล้วกัน
กูออกแล้วค่ะ
damage น้อยอะ
ใส่รองเท้าทิ้งแล้ว
ไอ้ตัวจริง
มาค่ะไปจบอีเหี้ย
นี่
ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
ไหว ไอ้ควายตีกูดิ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 สัตว์
ไปไปไปมานี่กูชอบมากคอนเทนต์ได้คอนเทนต์แล้วไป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 
ตีกูเข้าก็ตีดิสัตว์
ไปอ่ะ ยืนก็ได้อ่ะยืนก็ได้อ่ะ โอ้
กูตีได้นะอีมอร์กาน่ามึงล้อเล่นกับ damage กูเหรอ
เดี๋ยวหนูกันให้
อัดเกียร์เลยสัตว์
เดี๋ยวหนูกันพี่แจ็คให้พี่แจ็คให้
เป็นกะมาหัดถือปืนนี่ดอก
เออ เอ้าลด damage
กูไม่ได้ทำอะไรกับทีมเลย
หมด หมดเฉย
กูยังไม่ได้ทำอะไรกับทีมเลย
กูมี GA เกิดโอ๊ยมันมาหากูแล้ว
แม่มาหาฉันฉันขอทำอะไรเพื่อทีมหน่อยกูจะทำได้หรือเปล่า
อ้วนยาอ้วนยาอ้วนยา
ไม่ยา
เออ เฮ้ยมัน
ฉันทำให้มันตายแม่จะได้หนีแม่
ไดวิ่ง หมดแล้วหมดแล้ว
มา
ฉันมีสตอม
เอ้ย
ฉันมีสตอม กูจะกดทันหรือเปล่า
เอาไหมล่ะสัตว์ เก่งนัก
เหลือตัวเดียวใช่ไหมจบบ้านเลยปะ
ใช่เหลือแค่มันไป กูตีบ้านเอง
ฉันมีสตอมฉันมีสตอม
โอ้ยสะใจว่ะ
เออเจอเฮียอะไร
คุณ
อย่าปากดีค่ะอย่าปากดีค่ะ จำไว้ถ้าเล่นกากอย่าปากดี